กลับบ้านไปครั้งนี้ได้ติดไม้ติดมือมาเยอะเลยนะครับ ก็เลยจะเอามาบำรุงเรามาลุ้นพร้อมกันว่างอกหรือยังนะครับผม
นะครับ
ต้นเล็กๆโอ้โหดินก็ว่าอยู่ทำไมไม่โตเจ็ดวันหายไปนะเออได้เรื่องนะครับบอนก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมเดี๋ยววันนี้จะบำรุงกันง่ายๆนะเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับผม
ครับโต
เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่รักในการปลูกบอนสีนะครับวันนี้นะแอดมินกลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้อะไรใหม่ๆกลับมาเยอะนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตสวนก่อนนะครับเล็กๆหน้าบ้านนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับหลังจากที่ไม่อยู่แล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่อยู่เจ็ดวันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับบอนสีผมบ้างหลังจากที่ผมมาไปเที่ยวเจ็ดวันนะครับก็บอนสีก็สภาพก็ตามที่เห็นนะครับนี่นะอัปเดตให้ดูเลยนะครับอันนี้ผมเพิ่งมาเติมน้ำนะครับล่าสุดนะครับนี่เห็นไหมอีเหนาก็น่าจะทิ้งใบนะครับผมขอเด็ดอันนี้ทิ้งมันก็ค่อนข้างจะทรหดอดทนนะครับหลังจากที่น้ำที่รองตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาหมดนะแต่ว่าก็พอมีคนเอ่อดูแลให้นะครับนี่พวกใบเหลืองๆใบอะไรอย่างนี้นะครับผมขอเคลียร์ออกให้หมดเลยนะครับนี่อันนี้หลุดแล้วส่วนในโรงเรือนนะครับเดี๋ยวเราเปิดดูกันนะครับในโรงเรือนผมเล็กๆนะมีอะไรผิดปกติไหมนะครับนี่บอนก็งามเหมือนเดิมนะครับคือใบใหม่นะครับผมเขาแตกขึ้นมาน่ะเห็นไหมกัดเต็มใบละนะครับวันนี้ก็เลยกะว่าจะบำรุงอะไรหลายๆอย่างให้เขาก่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่อยู่เนาะดินแห้งอะไรแห้งไปหลายอย่างเลย แต่ก็ยังดีนะครับในโรงเรือนผมได้เติมน้ำก่อนไปนะครับผมแล้วก็ผมไปบ้านมาประมาณเจ็ดวันผมได้อะไรตามมาดูกันนะครับผมกลับบ้านมาเจ็ดวันนะครับผมก็ได้ต้นนี้มาต้นนี้ชื่อว่าสาวน้อยป่าแป้งนะครับนี่นะครับแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นนะครับผมไปขอขุดมากับคุณย่านะครับผมนี่เขามีดอกแล้วนะครับก็เลยไปกลมานะครับกลมาก็ไม่เยอะนะครับนี่เขามีดอกก็เลยวันนี้กะว่าจะพามาย้ายกระถางด้วยนะครับเอาลงกระถางครับส่วนดินเนี่ยอันนี้เป็นดินดินนี้เป็นดินโพนนะครับดินโพนคือดินที่เป็นเอ่อพวกปลวกพวกอะไรไปทำไว้มันค่อนข้างจะมีประโยชน์มากนะครับผมก็เลยเออจะเอาใส่ไปกระถางใหม่ด้วยนะครับผมส่วนในถุงนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมบางตัวผมก็อาจจะไม่รู้ชื่อเพราะว่าเป็นตัวเล็กอยู่เป็นเบบีอยู่นะครับผมในถุงนี้นะครับใครรู้ว่ามีบอนชนิดไหนบ้างก็เม้นบอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาดูเพราะว่าผมไม่มั่นใจนะครับว่าผมได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับผมกลับบ้านไปครั้งนี้ได้ติดไม้ติดมือมาเยอะเลยนะครับก็เลยจะเอามาบำรุงนะครับผมตัวแรกนะครับที่จะ เอาเขาไปเข้าโรงเรือนนะครับผมนี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเอ่อปีกกินนารีนะครับผมที่เอ่อทำคลิปไว้คลิปที่แล้วนะครับผมแนะนำนะใครอยากได้นะ ก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมนี่ปีกกินนารีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเข้าตู้อบนะครับผมเพื่อเร่งการโตของเขานะครับผม ตัวต่อมานะครับยังไม่ทราบชัดเลยนะครับว่าคือบอนชนิดไหนนะครับนี่ใครรู้ก็เม้นบอกด้วยนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะย้ายกระถางให้เขาด้วยแล้วก็เปลี่ยนดินนะครับเพราะว่าดินเก่าเป็นดินผสมแกลบนะครับค่อนข้างจะไม่โอเคนะครับทำให้การเจริญเติบโตของเขาครับช้ามากนะครับผมวันนี้ก็จะใช้ดินสูตรที่ผมปรุงขึ้นนะครับเดี๋ยวมาทบทวนอีกรอบนึงนะว่าผมปรุงดินแบบไหนนะครับให้บอนผมโตเร็วนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ไม่แน่ชัดเหมือนกันนะว่าคือบอนชนิดไหนนะครับใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับจะย้ายกระถางนี้ด้วยนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับอู้ได้มาเยอะมากนะครับเขาเป็นเบบีไม่รู้ตายหรือยังนะครับนี่ นี่เดี๋ยวจะย้ายหมดเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเขาเป็นบอนเล็กๆนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าเป็นบอนอะไรนะครับผมใครรู้เม้นบอกแอดมินด้วยนะแอดมินก็จำไม่ได้อันนี้พี่สาวให้มานะครับผมก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็น ตัวสุดท้ายก็เหมือนกันนี่เห็นไหมนี่ อ่านี่เห็นไหม เพื่อนๆเดี๋ยวตัวนี้ต้องเปลี่ยนดินให้เขาดีกว่าเพราะว่าผมอยากให้เขาโตเร็วด้วยดินสูตรผมนะครับเพราะว่าที่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นดินเอ่อเป็นดินเป็นดินแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยเขาเขาว่าจะใช้เป็นดินแบบเนี้ยดินดินที่มันผสมแกลบนะครับมันไม่ค่อยโอเคนะครับผมดูดูแล้วนะครับก็เลยจะเปลี่ยนหมดนี่นะครับผมแล้วก็จะพามาบำรุงอะไรนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับผมฟื้นฟูหลังจากที่ไม่อยู่เจ็ดวันสภาพบอนทรุดโทรมเยอะนะครับก็เลยจะใช้สูตรบำรุงง่ายๆนะครับวันนี้นะตามมาเลยนะครับบอนพวกบอนเบบีเล็กๆอย่างนี้นะครับผมขอย้ายลงก่อนนะปีกินารีเนี่ยนะครับขอย้ายลงเฮาส์นะครับนี่เล็กๆแบบนี้นะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆก็เท่านี้นะเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตหัวผ่าชายชนหลังจากที่วันที่แปดนะครับผ่าไปนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับขอดูหน่อยนะอันนี้นางไหมไม่ใช่นะครับนี่ชายชน นี่มาดูหัวเดี๋ยวผมจะขอแกะดูนะครับว่ามีการงอกหรือยังนะครับแปดเมษายนนะครับวันนี้เป็นวันที่เอ่อยี่สิบสองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะกี่วันแล้วเอ่ยใครบวกลบคูณหารเลขก็เก่งบอกผมหน่อยนะขอแกะดูนะครับเรามาลุ้นพร้อมกันว่างอกหรือยังนะครับผม
เดี๋ยวผ่ากันนะครับ
ก็ลุ้นนะครับเหมือนจะงอกนะ บอกเลยนะเพื่อนๆดูดิโอ้โห เดี๋ยว นี่งอกแล้วนี่เห็นไหมเริ่มงอกแล้วนะครับ นี่เห็นไหมนี่ตัวนี้งอกรากแล้วตัวนี้ก็แทงขึ้นมาแล้วนะครับ เต็มเลยนะครับ หัวผ่าชายชนผมนี่เห็นไหมเต็มเลยนะเดี๋ยวคงต้องให้เขาเป็นเบบีขึ้นมาเต็มที่เดี๋ยวผมจะย้ายลงกระถางส่วนคลิปที่เคยทำไว้นะใช้อิฐมอนนะครับในการช่วยในการเพาะนะครับผมไปดูคลิปได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมขอปิดเอาเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนใครจะต้องมีคำถามแน่ๆว่า ต้นพ่อพันธุ์ต้นแม่พันธุ์ชายชน หัวเนี้ยอยู่ไหนมาดูกันมาอันนี้คืออันนี้คือต้นพ่อพันธุ์นะครับหลังจากที่ผ่าผ่าหัวไปนะครับผมแล้วก็เอาจอมเขาเนี่ยไปล่อรากใหม่นะครับผม ก็ตอนนี้หลอดใหม่ที่เขาเกิดขึ้นมาคือหลอดเนี้ยนะครับเขาจะไม่กัดสีนะเพราะเราต้องบำรุงใหม่นะครับส่วนสูตรบำรุงน่ะเดี๋ยวผมจะมีให้วันนี้แปะคลิปไว้ให้เรียบร้อยเลยมันเห็นผลมากๆนะครับนี่นะครับอันนี้คือต้นพ่อพันธุ์นะ เห็นไหมนี่เขาแข็งแรงแล้วเห็นไหม นะครับผมเพื่อนๆทุกคนไปเราไปย้ายกระถางกัน การย้ายของผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนดินก่อนนะเพราะว่าดินไม่โอเคนะครับ เปลี่ยนเป็นในต้นของเขาออกจากไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวผมต้องล้างดินเก่าออกก่อนนะครับผม วิธีการล้างของผมก็ไม่ยากนะครับผมก็ขอ เอาออกจากกระถางเดิมนะครับนี่ นะครับแช่น้ำไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ นี่เราล้างออกอย่างนี้เลยนะครับ เราจะเช็คระบบรากก่อนนะว่ามากับเขามากับพี่สาวคนเดิมระบบรากเขาดีไหมก็สรุปว่าระบบรากดีนะครับแล้วก็อ๋ออันนี้เป็นหัวผ่ามานะครับนี่ ดูเพื่อนๆต้นนี้เป็นหัวผ่านะ ล้างพอประมาณนะครับผมเพราะว่าจะได้ให้เขามีดินเก่าติดไปด้วยนะครับอ๋ออันนี้เป็นหัวผ่าอันนี้เป็นหัวใหญ่เลยตัวนี้นะครับต้นนี้เป็นหัวนะครับนี่ ต้นนี้มีหัวนะต้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไรอ่ะบอนชนิดไหนเพื่อนๆใครรู้ก็แนะนำบอกด้วยนะแต่ว่าผมขอเคลียร์ดินออกก่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะผ่าหัวมานะครับนี่เห็นไหมไม่โตสักทีนะครับผมระบบรากปกตินะครับ แล้วก็ต้นนี้ อันนี้เปลี่ยนดีไหมนะนะครับ อันนี้เปลี่ยนดีกว่าเนาะย้ายทีเดียวเลยนะครับทำแล้วนะครับผม ทำมันทีเดียวเลยนะครับ ขอเคลียร์ดินเก่าออกให้หมดเลยนะครับ โอ้เพื่อนๆอันนี้มันมีสองหัวน่ะเพื่อนๆดูดิ ต้นอะไรเอ่ยบอนอะไรเอ่ยนะครับมีสองหน่อนะครับได้ล้างมาเซอร์ไพรส์มากพี่สาวให้มาตกใจอันนี้ก็เป็นหัวนะครับก็นี่นะครับผมก็ล้างเบื้องต้นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบไปเอาเขาลงดินนะครับสูตรดินผมก็เคยทำไว้ให้หมดแล้วนะครับผมก็จะใช้ปุ๋ยเอ่อจะใช้เปลือกไข่ก่อนนะครับนี่ใส่ลงไปเลยนะครับผม เพิ่มแร่ธาตุสารอาหารนะครับนี่ ตามด้วยนะครับใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูนะครับสองกำมือนะครับนี่ ดินวันนี้ผมใช้เป็นดินขุยไผ่นะครับผมรู้สึกว่าดินขุยไผ่มันทำให้บอนเราอ่ะโตเร็วจริงนะครับแล้วก็บวกกับการบำรุงต่างๆของผมเนี่ยมันรู้สึกมันได้ผลมากนะครับพวกดินขุยไผ่เนี่ยเขาเขาดีมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าการปรุงดินสูตรเนี้ยนะครับทำให้บอนผมอ่ะโตเร็วจริงๆนะครับจากที่ผมลองทำของผมมาเรื่อยๆหลังจากที่ความรู้ผมไม่มีผมก็ได้ศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็หลายๆที่หลายๆช่องนะครับเขาก็ทำผมก็เลยเออลองเอามาทำเป็นดูนะครับผมลองทำแล้วรู้สึกว่าการปลูกบอนผมมันโตเร็วมากๆนะครับผมเท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับนี่ อย่าลืมรองก้นด้วยเอ่อกากมะพร้าวนะครับแล้วก็ใส่ดินลงไปนิดนึงนะ แล้วผมก็เอาขอเป็นต้นนี้นะ เอ่อต้นเล็กๆเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าบอนอะไรนะครับเราก็ลุ้นให้เขาโตเป็นหนุ่มนะครับในภายภาคหน้านะครับว่าเขาอ่ะจะเป็นบอนชนิดไหน <laughs> ตอนนี้เขายังเป็นเบบีละอ่อนละอ่อนอยู่นะครับนี่ นะเออเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะประมาณนี้ได้ละหนึ่งกระถาง ย้ายลงกระถางเสร็จแล้วนะเดี๋ยวอันนี้ผมต้องทำไม้ค้ำมาค้ำยันให้เขาหน่อยนะผมไม่แน่ใจนะผมว่าต้นนี้ต้องสวยแน่ๆนะครับก็นะครับหลังจากจัดแจงทุกอย่างนะครับปลูทางใหม่นะครับหลังจากเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันหายไปนะเออได้เรื่องนะครับบอนก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมเดี๋ยววันนี้จะบำรุงกันง่ายๆนะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งในเฮาส์นะครับแล้วก็ข้างนอกที่ย้ายกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับว่าบอนเรานะครับจะกลับมางามเหมือนเดิมนะครับแนะนำนะสูตรเนี้ยทำตามผมได้เห็นผลมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าดอกเอ่อของตัวนี้บานนะครับสาวน้อยปะแป้งบานอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาผสมอันนี้ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจับมือทำเราไปด้วยกันเนาะเราจะได้ไม่ทิ้งกันนะครับผมก็มาวันนี้ผมก็จะบำรุงง่ายๆเลยนะครับสูตรนี้นะครับนี่อันนี้เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะเจือจางกับน้ำหน่อยนะเพราะว่ามันเหลือน้อยก็เลยจะต้องเขย่าก่อนนะครับน้ำก็ใช้ก็ห้าลิตรเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวต้องเทตัวนี้ผสมลงไปนะครับเทลงไปเลยนะครับ เราใช้เต็ม limit เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันรวมทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเร่งกัดสีนะครับผมแล้วก็เร่งการแตกหลอดแล้วก็เร่งเดินรากได้ดีนะครับอยู่ในตัวเดียวกันสูตรนี้ดีมากๆนะ หาดูได้ในใต้คลิปนะครับ ผมแนะนำนะครับ ปุ๋ยสูตรเนี้ยถ้าเรารดติดต่อกันเจ็ดวันน่ะบอนเราแตกหลอดดีมากๆนะ เพราะว่าผมเคยทำคลิปไว้แล้วมันเห็นผลมากๆนะครับ ผมก็เลย <laughs> เออ ไม่ใช้ละสูตรอื่นนะครับ ใช้วิธีง่ายๆนี่แหละอ่ะ นี่เห็นไหม ยิ่งอ่ะกระถางใหม่เนี่ยเพิ่งลงดินไปเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับรดไปเลยนะครับ ช่วยให้เขานะครับ รากเดินได้ดีนะครับผมนี่เบบีที่ย้ายกระถางอ่ะรดด้วยนะ เพื่อนๆทุกคนนี่ พวกเบบีนี่เขาชอบมากนะ ปุ๋ยสูตรเนี้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ผมจะลดแบบนี้แหละเจ็ดวันนะครับ เทคนิคต่างๆสำหรับวันนี้นะ ผมฝากไว้เท่านี้นะ ฝากเทคนิคต่างๆ ที่ผมใช้พวกปุ๋ยเนี่ย ให้เพื่อนๆนะ ไปลองใช้กันนะคะ คนที่ปลูกบอนสีเลี้ยงบอนสี แล้วก็อยากผ่าหัว แล้วก็ไม่อยากทิ้งจอมทำยังไงนะครับ หาดูได้คลิปในช่องบ้านสวนพาเพลินนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพอมาให้หายคิดถึงกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ ผมจะเอาเทคนิคอะไรมาฝากนะครับผมที่จะเลี้ยงบอนสีให้เป็นแบบนี้ได้นะครับ นี่เห็นไหมสวยๆเลย ม่านนางพิมพ์นะครับ กว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ มีที่มาที่ไปเยอะมากลูกสาวคนนี้นะครับ อาจจะมีหัวแล้วก็ได้นะครับผมแต่ว่ายังไม่อยากผ่าเนาะให้เขาเอ่อขอชื่นชมเขาขอชมความงามเขาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนหงสุวรรณก็งามแล้วจริงๆนะครับ ดูใบดิหูดูแตกหลอดดีนะครับผมนี่นะครับสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย